สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องแนวข้อสอบ O-NET เรื่องการหาความยาวคลื่นนะครับ ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ข้อแรกเลยนะครับ แสงสีแดงมีความถี่3คูณ10กำลัง14เฮิรตซ์นะครับจะมีความยาวคลื่นเท่าใดนะครับ ความถี่เนี่ย เราแทนเป็นตัว f นะครับ ตัว f นะครับ แล้วก็ความยาวคลื่นเนี่ยเราแทนเป็นตัวแลมด้านะครับ ดังนั้น ความยาวคลื่นนะครับเราต้องจำสูตรว่า v เท่ากับ f แลมด้าก่อนนะครับ โดยที่ v คือความเร็วแสงนะครับ ความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเพราะว่าแสงเนี่ยก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เราต้องจำว่าความเร็วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือ3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาทีเสมอนะครับ ความถี่เขาให้มาแล้วนะครับ3คูณ10กำลัง14นะครับเฮิรตซ์นะครับตั้งหน่วยต้องเป็นเฮิรตซ์นะครับถ้าเป็นกิโลก็ต้องแปลงด้วยนะครับ แล้วก็แลมด้าคือความยาวคลื่นนะครับ ทีนี้ก็ ตัดได้นะครับตัวนี้ตัดได้ ดังนั้น เราจะหาแลมด้านะครับ ก็ต้องย้าย10กำลัง14เนี่ยไปหารนะครับ ก็จะได้10กำลัง เลขยกกำลังหารกันก็เอามาลบกันนะครับ8ลบ14ก็ได้ลบ6นะครับ เมตรนะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ ก็คือตอบข้อ2นะครับ อันนี้เป็นแนวข้อสอบ O-NET นะครับ ส่วนข้อ19ก็คล้ายๆกันนะครับจงหาความยาวคลื่นก็คือจงหาแลมด้านะครับความยาวคลื่นนี่คือแลมด้า ของคลื่นวิทยุคลื่นวิทยุก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับความเร็วจะเท่ากันนะครับ3คูณ10กำลัง8นะครับ ความถี่100เมกะเฮิรตซ์นะครับก็คือ f แต่ว่าอันเนี้ย f เราจะต้องแปลงก่อนนะครับ เราต้องแปลง f ให้เป็น เฮิรตซ์ก่อนนะครับ เมกะคือ1ล้านนะครับก็10กำลัง6เฮิรตซ์นะครับ ดังนั้นเราก็เข้าสูตรเดิมนะครับ v เท่ากับ f lambda เราจะย้ายสูตรก่อนก็ได้นะครับ lambda เท่ากับ v ส่วน f นะครับ V คือเราต้องจำว่า3คูณ10กำลัง8เป็นความเร็ว ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดนะครับเท่ากันหมดนะครับ ส่วน F ก็ จริงๆเราแทนไปเลย10คูณ10กำลัง6นะครับ จริงๆแทนเป็น10กำลัง8ก็ได้นะครับ เพราะว่า0 2ตัวเนี่ยรวมกับ10กำลัง6เป็น10กำลัง8นะครับ10กำลัง8กับ10กำลัง8ก็ ตัดกันเลยนะครับ ก็ได้3เมตรนะครับ ตอบข้อ2นะครับข้อ2เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ